โอเคนะครับ ครั้งนี้ผมก็จะมาลง elite กับคนแปลกหน้า ใช่ เพราะลง elite คนเดียวมาหายาก แล้วนี่ก็คือ map ใหม่เขาอัปเดต Railgunner มาด้วยนะ ซึ่งหาวิธีชนะผมยังหาวิธีไม่ได้เลยนะ มันกี่เดือนแล้ววะ ไม่รู้ว่ากี่เดือนแต่ยากจริงๆนะครับ ผมเป็น defense เฉยอะผมได้เป็นคน defense อะดีมากเลย I believe I can fly อู้อุ้ยอุ้ยผมถึง ผมกระโดดมาถึงโอเคให้เงินน้อยมาก อะไรอันนี้ ให้เงินน้อยเกินนะครับ Just skip มีคนบอกให้ skip ผมก็ skip เพราะนี้คือผมเล่นมาแบบเป็นทีมนะ โอเค สามารถมองเห็น hidden ได้แล้วล่ะ ไม่ใช่ดิ stealth นะครับ ชอบเรียกว่า hidden อ่ะติดจาก Tower Defense อ่ะ Get stealth on sniper later โอเคผมเอา stealth ไปเรียบร้อยแล้ว คงไม่มีปัญหามั้ง damage 8ต้องเอาเป็น37หน่อยแล้วผม ฮะจอห์น Roblox เมื่อกี้ผมเห็นจอห์น Roblox ผมตาฝาดผมน่าจะตาฝาดแน่เลย สงสัยดูจอห์นเยอะเกินไปนะครับ สงสัยผมดูจอห์นเยอะเกินไปนะผมคิดว่านะ ผมเอา damage เป็น12เลยดีกว่า บุ้มนี่ผมก็พยายามเก็บตังค์เพื่อ Juggernaut อยู่นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณ20กว่านาทีนะครับคิดว่าต้นเกมเลยนะ sniper เห็นพวกเขาบอกว่าเขามี Juggernaut กันนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงไหม I believe I can fly กระโดดอย่างสูงเลยอีกคนนึงหายไปไหนอะอีกคนนึงหายไปไหนอะอ้าวอีกคนนึงหายเขายังอยู่ในเซิร์ฟเลยแต่อีกคนนึงหายเขาหายไปไหนอะอยู่ดีๆเขาก็หายเฉยเลยผมอยู่ดีๆเขาก็หายนะครับเอ้าโอ้โหหายไปอยู่ไหนหายไปอยู่บนนู่น ผมคิดว่าผมอยู่บนนี้ น่าจะดีสุดแล้วนะ โอเคนะครับ sniper จัดการได้ทุกอย่าง มั้งนะว่า ผมมีแค่ตัว late game ก็คือไอ้ rocket ไอ้ missile trooper ผมต้องวางฟาร์มก่อนละ chain เขาอัพ barrack โอ้ย สีขาวเท่ดิ เดี๋ยว stealth มันก็วนมาฝั่งนี้มันก็ตายอยู่ดีครับ จริงๆแบบนี้ควรเป็นยากนะ เพราะดูทางแค่เนี้ย Heavy Zombie มานะ ไม่ใช่ มาตั้งนานแล้วแหละ ปลาผมก็ยังอัพไม่ได้เลย ถึงไหม I believe I can fly. โอเค อัพแล้วนะ เครื่องบินอยู่บนอวกาศ โอ้ my god มันเป็นไปไม่ได้ เครื่องบินอะไรเนี่ย อยู่บนอวกาศโอ้โห แรงโน้มถ่วงยังมี สุดยอด ฟิสิกส์ ฟิสิกส์แบบสุดยอด ฟิสิกส์แบบสุดยอดเลยนะครับเนี่ย โคตรตึง ผมกระโดดไปฝั่งนี้ก่อนนะ ผมก็กระโดดไปฝั่งนี้ด้วย obby แบบใหม่ obby แบบใหม่นะครับ ตอนนี้ผมเจอ obby แบบใหม่ ไม่ถึง boost ไม่ถึงอยู่ดี ตก 5 นาทีกับ wave 9มันนานนะครับ เขา spam barracks กัน ผมฟาร์ม มีคน ไอ้คนเนี้ยเขาบอกว่าเขามี ไม่ใช่ดิ คนนี้เปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองคนเนี้ยเขาบอกว่าเขามี railgun สักคนใดคนหนึ่งอะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครอะ ผมไม่รู้นะว่าเป็นใครที่มี railgun อะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้แน่เลย ผมต้องทำอะไรต่อเนี่ย ผมฟาร์มต่อแล้วกันนะ ผมฟาร์มต่อแล้วกัน คิดว่านะ จะฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ โอเคนะ ผมฟาร์มต่อไปเลย ผมมีฟาร์มสี่โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย พี่เก็บเงินเพื่อซื้อ Railgunner เลยเหรอพี่ พี่เก่งเกินไปเปล่าพี่ ไม่ใช่ดิ พี่โหดเกินไปเปล่า โอ้โห Railgunner คิดดู โอ้โห reload 5นานนะครับเนี่ย มัน reload นานนะ ผมคิดว่ามันแรงนั่นแหละ แต่มัน reload นานนะครับ นั่นแหละคือประเด็น มัน reload แบบนานมากๆ แต่มัน damage แรงมากสาร ซึ่งถ้าผมอัพได้ผมจะอัพให้เขาเลยนะ เพราะว่าเงินผมก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่เยอะแบบปกติเลย เยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือถ้าได้ยินเสียงนาฬิกาผมหรือว่าได้ยินเสียงแม่ผมผมก็ขออภัยด้วยนะ เพราะตอนนี้ผมเล่นอยู่ใกล้พวกเขานะครับ พวกเขาอะไรของผมเนี่ย ตอนนี้ก็สเกลช่วยได้เยอะเลยนะครับ โทษทีครับ ผมไม่รู้นะว่าเขาจะเอาอะไร ผมอยากรู้มากเลยว่าสายไหนดีกว่าสำหรับ Railgunner Laser Gunner ก็ยังมี อะไรกันเนี่ย พี่จะเอามาครบเซตไม่ได้เลยนะพี่ 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6โอเค6คน6ตัวครบแล้วนะ อัพบรักดผิด BARRACKS damage 150โอ้โห โคตรแรง นี่มันไม่ใช่ตัวปกตินะเนี่ย มันแรงกว่าปกติอะตอนเนี้ย Railgunner แรงแบบแรงสุดๆเลยนะครับ โอเค ผมอัปเกรดให้มันมี more loot นะครับ 100ผมเห็นคนเขาอัพมา bottom pair สำหรับ laser gunner เยอะแล้วนะ ผมมีเงิน 1,000 นะ ผมก็เล่นไปเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่ผมก็เปิดสุ่มกล่องสุ่มแต่ช่วงนี้ผมไม่ได้เปิดละ ผมเก็บเงินซื้อเอาเองเขาบอกเป็น strongest อ๋อเขาบอกเป็น chain เปล่าไม่อ๋ออย่าบอกว่ามันปรับไม่ได้ มันน่าจะปรับไม่ได้เลยแน่ครับ R A I L L rail rail first ผมสะกดถูกไหมเนี่ย R A I L rail กันเนี่ย มันปรับไม่ได้เหรอ ผมคิดว่า มันน่าจะปรับไม่ได้นะครับ มาแล้วของวิ่ง speed มันมาแล้ว ไม่ได้แล้วตอนนี้ skip ฝูง โอเคนะครับ ผมคิดว่าน่าจะรอดอยู่นะ ก็มี Rail Gunner แล้วนะ ต้องขอดู damage มาหน่อย200เบอร์ เยอะมากเลยนะครับ200นะ ผมคิดว่านะ พวกเราควรอัพสิ่งที่เรียกว่า barracks กันได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ฟาร์มผมก็ไม่รู้นะ ผมควรทำไงกับฟาร์มดี มันปรับเป็น first ไม่ได้อะ มันไม่เห็น hidden detection เรียบร้อย Can you do R A I L F I R S T Can you do rail first enemy นะครับ Rail Gunner ต้องเป็น first enemy มันปรับไม่ได้จริงดิ น่าจะปรับไม่ได้แน่เลย I'm rail first first enemy first enemy ผมไม่รู้นะผมเขียนถูกไหม อัพ ผมคิดว่าผมต้องอัพ Rocketeer แล้วล่ะ ไม่ใช่ Rocketeer ดิ Missile Launcher นะ ผมต้องการ more loot I need loot น่าจะปรับไม่ได้จริงๆเลยครับ โห มากันเต็มเลย barracks wave 19แล้ว มันยิงออกมาเป็นไรอะ หนึ่ง สอง สาม มัน 3.50บระ Sentry Rail Trooper โหมี Sentry ด้วย มีแบบให้เลือกอีกด้วยว่าจะเอา นั่งหรือว่าไม่นั่ง อุ้ย EDJ EDJ skin สีขาว โอเค ผมคิดว่าผมขาย sniper ได้เลยนะ ผมเกลียดไอ้พวกนี้มากๆ อ้าวเฮ้ย อ้าวตายเหรอ ว้าว epic ผมต้องอัพนะ โอเคนะครับ ได้ตายไปตัวหนึ่งแล้วเหรอ เอ้า multiplier ตายไปตัวหนึ่งแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ผมยังไม่รู้เลย ขอให้ตานี้ผ่านเถอะ Why sell sniper bro I need money ผมพิมพ์ไปเลย I need M O N E Y I need money นะครับ N E E D M O N E Y I need money นะครับ มันพิมพ์ไม่ได้ว่า I need money ทำไมด้วยผมก็ยังงงเลยเนี่ย แต่มันควรจะพิมพ์ได้ว่า I need money นะครับ เหลือ19โอเคนะครับ New Tiger Roll What is New Tiger Roll โอ้โห DPS 97มีใครมีฟาร์มอีกหรือว่าไม่มีเลยน่าจะไม่มีเลยครับ โอเคนะ แบตผมเหลือ12ไม่เป็นไร แบตผมถึกทนอยู่แล้ว โอเคนะครับ Abomination เกือบตายอ่ะ อุ้ย600 600 โหดมากๆ600เนี่ย นี่น่าจะเป็นแบบตัวที่โหดที่สุดเลยมั้งเท่าที่ผมเคยเจอมา600 damage เนี่ย โหดมากเลยนะครับ โอเคนะ ผมวางตรงนี้นะ อีกตัวหนึ่ง น่าจะ 1,100เลือด เยอะเกิน เมื่อกี้อะไร ผมก็งงว่าเอ๊ะอะไร ที่ไหนได้เป็นสำหรับของตัวนี้นะ M202 Super เนี่ยเสียง ฟัง จากไหนก็ไม่รู้อะเสียงอะ แต่มันไม่ได้ยินเพราะไอ้พวกนี้มัน ยิงดังมากอะ ลุมมัน ลุมมันให้ตายนะครับผมคิดว่า โอเค เมื่อกี้ผมก็ เผลอ กดหยุดอัดคลิป ผมจะกดแชทแต่มือผมไปโดนเฉย ผมก็แบบเบลอเลย ผมรู้สึกว่า Railgunner ไม่สามารถเห็นในตัวไอเล่นได้ เห็นวงแล้วคือแบบโอ้โหมากเลย เห็นวงแล้วคือสุดยอดเลย ผมไม่ต้องอัพฟาร์มเลยเนี่ย โอเค อัพฟาร์มสักหน่อยก็ยังดี We need more. We need more DAMGE. We need more damage. เราต้องการ damage เยอะกว่านี้600กว่าก็ถือว่าแรงนะ ลองกว่าไอ้พวกนี้แต่มันยังไม่พอค่า abomination เลย แต่ก็ไม่เป็นไร damage ก็เยอะ เรา abomination ก็โดนฆ่าตายกำตาย Railgunner Lightning Cell อะไรนี้ เพราะว่า Flamethrower มาแล้ว Laser Gunner should be it. โอเค BOTTOM PATH Bottom part นะเพื่อน Next TIME BOT โอ้ไม่นะ ไม่นะแบตผม แต่ผมคิดว่า น่าจะพอได้อยู่นะครับ เวฟ24แล้วอ่ะ น่าจะได้อยู่แน่นอน 60,000 กว่า โอ้โห ไม่ใช่ตัวปกติละ 1,000เนี่ย โอเคนี่เขาอัพเป็นไอ้ด้านบนนะครับ300กว่า ใช้ได้นะ แต่ 1,000คือแบบ มันเยอะมากนะครับ แม็กหลายตัวแล้วผม damage ไฟล้วนๆนะฝั่งนี้ ไฟกับไฟ เรียบร้อย ผมคิดว่าน่าจะชนะนะ มันตายเพราะไอ้พวกนี้เนี่ยนะ เกิน Fire rate range buff nearby tower discount yes sir thank you 10%เอง มันก็ลดอยู่นะครับ เนี่ย ใครมีฟาร์มอีกวะนี่ ใครมีฟาร์มอีกเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าใครมีฟาร์มอีก แต่เมื่อกี้ Abomination ตัววิ่งเร็วมันได้แล้ว เมื่อกี้เอา Abomination Clone มาแล้วมันก็เรียบร้อยมันมีสองประเภทนะ Abomination ที่มันอะไรนะ ว้าวมันลดให้เงินให้จริง แต่มันไม่ลดขั้นสุดท้าย ก็ถือว่าแย่ นี้ range fire rate buff range buff โอ้ Juggernaut โอ้ย 1,450 นี้เน้นยิงเร็วนะครับ แต่นี้เน้นแบบ damage แรงนะครับ โอ้นี่มองเห็นไฮเดนได้ ดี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 โอ้ตัววิ่งเร็วมันมาแล้วนะ ตัวปัญหา เสียงอะไรวะ อะไรก็ไม่รู้อะอ๋อเสียงอะไรก็ไม่รู้อุ้ย เกือบแล้ว ผมเกือบจะได้ขึ้นไปอยู่สวรรค์แล้วโอ้เมื่อกี้ตัววิ่งเร็วมาแบบวิ่งแบบสปรินต์เข้ามาเกือบตายนะ แต่ดีนะ we need more V N E E O O R E N Z E R Please ผมไม่รู้ผมเขียนถูกไหมว่าน่าจะถูกโอ้เรารอดมาได้ครับ เรียบร้อย ขอให้ผ่านเถอะ นิดเดียว มันใกล้ตายกันแล้ว สุดท้าย โอ้ ผมจะยังไม่ยอม ผมจะยังไม่ยอมเลยตอนนี้ Revive Plague Doctor มา ผมชมก็รู้ว่าทำไมผมต้องมา สำคัญมาก โอเคเงินพอ สปอนรถมาละ มาแล้ว Revive Plague Doctor สปอนมา สปอนมา ผมคิดว่าน่าจะรอดนะ เท่าที่ผมดูแล้ว น่าจะรอดนะครับ ว่าไอ้ Plague Doctor มันกำลังใกล้ตายนะตอนนี้ อัพต่อ เร็ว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 ลุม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  ตอนนี้คือพวกเราต้องรีบลุมนะครับ ขอร้องขอให้ชนะเถอะ ผมขอร้อง ผมอยากชนะมานานแล้ว Rescue Juggernaut Wait what ตัวอย่างนี้ Rescue Juggernaut เพิ่งรู้ว่ามันมี Yes Railgunner อย่างเท่เลย ที่ผมถ่ายคลิปที่ผมถ่ายรูปเพราะว่าเป็นหน้าปกคลิปก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามันขัด Nice Tech High Tech Summon เรียบร้อย ชนะแล้วครับ ครั้งแรกของผม Yes sir ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้มากเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ